ทางลัดพ้นทุกข์แบบง่ายๆเลยค่ะ นั่นคือมองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง มองโลกตามความเป็นจริง พอเลยจบ ก่อนจะงมงายดูตามความเป็นจริง ก่อนจะติดอยู่ในกรอบยึดติดยึดถือถือนั่นถือนี่ มองตามความเป็นจริงค่ะ อะไรบ้าง ยกตัวอย่าง เฮ้ย ถ้าเราสร้างเหตุแห่งทุกข์ เราก็รับทุกข์สิ เช่น เขาต้องรักเรามากนะ ลูกต้องเชื่อฟังฉันนะ คนนั้นต้องรักฉันนะ เขาต้องดูแลเอาใจใส่ฉันนะ ฉันถึงจะมีความสุข ถ้าเขาไม่ทำแบบที่ฉันต้องการ โมโห น้อยใจ ทุกข์แล้ว เนาะ เราเอาใจไปไว้กับคนนั้น ไปไว้กับสิ่งนั้น ได้รับแบบนั้นไง เราอยากจะควบคุม ถ้าเราควบคุมยังไงเราก็ทุกข์ คาดหวังยังไงเราก็ทุกข์ กะเกณฑ์คนอื่นเราก็ทุกข์ ไม่ได้ละ วันนี้ วันไหนนะ ฉันจะต้องใส่สี สีนี้ สีนั่น สีแดง สีเขียว โอ้ ไม่ได้ ฉันเผลอ ฉันลืม วันนี้ฉันใส่สีส้ม สีเหลือง ฉันซวยแน่เลย มีเรื่องร้ายแน่เลย ใช่ ซวย มีเรื่องร้ายแน่ เพราะเราเชื่อว่าเป็นแบบนั้นไง เพราะเราเนี่ยแหละไปแช่ง มันไม่ใช่สีมงคลหรือสีไม่มงคล ที่ทำให้เราเจออะไรหรือไม่เจออะไรอะ แต่วันเนี้ย ฉันตัดผมวันเนี้ย ฉันมีความสุขมาก เพราะฉันสะดวก ร้านเปิดพอดี ลูกค้าไม่มี ฉันจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น อ๋อ วันนี้วันพุธ ฉันตัดผมได้ ก็โอเค คนนั้นก็แฮปปี้ แล้วโค้ชก็เป็นคนที่ตัดผมวันพุธตลอดค่ะ บ่อยมาก เพราะร้านว่างดี รีบๆเนาะ เวลามันมีประโยชน์ มันมีคุณค่า โอ้ย เลขตัวนี้ไม่ดีเลย หนึ่งสาม มันต้องเกิดเหตุเพศภัย เนี่ย เราใส่ความเชื่อไปแล้ว เราสาปตัวเองไปแล้ว ว่าจะเกิดเหตุเพศภัยด้วยเลขอันนี้ อันนู้น อันนั้น ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งนั้นเนี่ย ตั้งแต่อดีตมาเนาะ เลขแบบนี้ สีแบบนี้ ธรรมเนียมขนบประเพณีอะไรใดๆต่างๆค่ะ จริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีตามยุคตามสมัย แต่ถ้าเราไตร่ตรองมองโลกตามความเป็นจริงด้วยสติปัญญาว่าณปัจจุบันนี้อะไรใช้ได้เราก็ใช้ไปต่อ อะไรเราควรปรับเปลี่ยนได้แล้วนะ เราก็ปรับเปลี่ยน อะไรที่มันยุ่งยากเกินไปลำบากลำบนเหลือเกิน เราก็ลดทอนลงมา เอาเลิกสะดวกบ้าง เอาใช้เวลาที่แบบมีประโยชน์บ้าง ยกตัวอย่างเรื่องเลขเนาะ ไม่ได้อะ สิบสามเป็นเลขแบบมรณะ ไม่ดีอ่ะ สำหรับโค้ชไม่ได้ให้ค่าแบบนั้นค่ะ สำหรับโค้ชคือตัวเลขหนึ่ง และถ้าในทางจิตวิญญาณนี่เขาก็ จะหมายถึงเป็นเลขแห่ง ดีวาย อะไรแบบนี้เนาะ แต่โค้ชเคยเลือกเคสการผ่าตัดนะคะ แล้วคุณหมอพยาบาลบอกว่ามันมีวันที่สิบสาม คุณวรินทร์พัฒน์ ได้ไหม เนี่ยคิวเร็วสุดได้ค่ะคุณวรินทร์พัฒน์ไม่ถือเหรอ นั่งเอ๊ะฉันผิดปกติหรือเปล่าไม่ถือค่ะ เพราะมันได้เลยเร็วสะดวกไม่ต้องรอ แล้วก็ใช้ชีวิตมา ตลอดเรื่อยๆใช้เพียงแค่เราเจตนาดี เราคิดดี เราทำดี ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยเดือดร้อนใครก็พอ มองโลกตามความเป็นจริงค่ะ ทุกเรื่อง ไม่ต้องปรุงแต่งให้วิตก ไม่ต้องเอาบรรทัดฐานที่คนนั้นเชื่อคนนี้เชื่อและเราต้องทุกข์อ่ะ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ จะไปก็ไปได้แบบไม่สุดไม่อิสระ เฮ้ยอย่าทำแบบนี้นะ มันจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามา งั้นเราแค่ ต้องถือเหรอ แล้วการกระทำของเราล่ะความรู้สึกนึกคิดเจตนาของเราเราไม่ต้อง ฝึกฝนขัดเกลาปรับปรุงเหรอ แต่ถ้าเราค่ะเป็นคนที่มีเจตนาที่ดีคิดดีทำดีรู้สึกดี มันฝึกฝนขัดเกลาที่ตนเองที่จิตใจตนเองเนี่ยไม่ได้ไปควบคุมอะไรสิ่งใดไม่ได้ไปยึดถืออะไรจน เกินไป แต่ถ้าค่ะถ้าเรามีเคล็ดลับแบบนู้นแบบนี้ เนาะเรื่องโชคเรื่องลางนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็ดีต่อใจเรายิ่งขยันหมั่นเพียรเรายิ่งทำสิ่งดีๆเรายิ่งมีแรงพละกำลังอันนี้โอเคค่ะ เขาเรียกว่าขวัญกำลังใจ อะไรที่เราเชื่อเราทำ เพียงเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจและเราก็ลงมือต่ออย่างมุมานะด้วยตนเอง ทำได้ แต่อะไรเราพึ่งพา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลัง วัน เออสีเลิก ทำนู่นทำนี่ จนเกินไปอะค่ะจน จนมันเดือดร้อนตนเองจนมันยากลำบากเหลือเกินในการที่จะทำอะไรแต่ละเรื่อง อันนี้เราต้องเผาๆแค่นี้เองมองโลกตามความเป็นจริงค่ะ และชีวิตเราจะมีความสุขอิสระมากขึ้นยิ่งอิสระยิ่งเบาสบายค่ะชีวิตยิ่งลงตัว